สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่พามีเมนูอาหารเช้ามานำเสนอนะคะ เป็นแครกเกอร์นะคะที่พี่พาทานอยู่เป็นประจำนะคะ แครกเกอร์แล้วเจ้าตัวนี้นะคะอะโวคาโดชีสนะคะอะโวคาโดชีสแล้วก็เอามาทากับแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์ก็คืออันนี้ที่พี่พาทานอยู่เป็นประจำนะคะเพื่อนๆ แครกเกอร์ตัวนี้นะคะ แครกเกอร์ตัวนี้มันอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของนำเข้าแต่ว่าเพื่อนๆใช้แครกเกอร์อันไหนก็ได้นะคะ ใช้แครกเกอร์อันไหนก็ได้หรือว่าเป็นขนมปังก็ได้ค่ะเพื่อนๆอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดทากับขนมปังหรือทากับแครกเกอร์ที่เราชอบนะคะเผอิญว่าพี่ผาชอบอันนี้นะคะ เพื่อนๆผักพี่เพื่อนก็ทานะคะ ถ้าแผ่นขนาดนี้ก็ทาสักสองแผ่นนะคะสองแผ่นสามแผ่นแล้วก็กับกาแฟดำนะคะ ตอนเช้านะคะเพื่อนๆกาแฟดำนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะ แนะนำให้เป็นกาแฟดำนะคะ แล้วก็ทากับแครกเกอร์แล้วก็อะโวคาโดนะคะ ตัวอะโวคาโดก็เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าเขามีประโยชน์มากมายขนาดไหนนะคะ ประโยชน์ของอะโวคาโดทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบทานอะโวคาโดนะคะ วันนี้พี่พาก็มาแบ่งปันวิธีทานอะโวคาโดนะคะ ให้ทานแบบง่ายๆ ทานได้ง่าย ๆ ก็คือเอาอะโวคาโดไปทำปรุงปรุงรสที่เราชอบนะคะ ปรุงเครื่องปรุงอะไรก็ได้ค่ะ แบบไทยๆอะไรก็ได้ ปรุงให้รสให้ถูกปากเรานะคะ ให้ถูกปากเราแล้วก็เอามาทากับแครกเกอร์ หรือขนมปังก็ได้นะคะ แล้วทานเป็นมื้อเช้านะคะ เพื่อนๆ ทานเป็นมื้อเช้านะคะสำหรับสายรักสุขภาพ อยากจะดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าในอะโวคาโดเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์เขามีมากมาย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงในในเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้นะคะ ในการกินอะโวคาโดให้มันง่ายขึ้นก็คือเราสามารถเอาไปปรุงรสนะคะ ปรุงรสแล้วก็มาทานคู่กับ จะเอาไปจิ้มกับเป็นผักก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เอาผักมาจิ้มกินก็ยิ่งดีเลยนะคะ ได้ประโยชน์คูณสองเลยนะคะ เอาจิ้มกินกับผักนะคะ เป็นแครอทเป็นอะไรก็ได้นะคะ ผักๆที่เพื่อนๆชอบนะคะสำหรับพี่พาก็คือชอบเอามาทานกับแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์แล้วก็ทานกับกาแฟตอนเช้านะคะ กาแฟดำนะคะทำให้นี่แหละค่ะเคล็ดลับความสวยของพี่พานะคะ